เดี๋ยวฝ้ายพาไปส่องภายในห้องผู้โดยสารนิดนึงนะคะสำหรับในห้องโดยสารนะคะ ฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมมัลติฟังก์ชันแบบพวงมาลัยนะคะ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลแบบจัดเต็มค่ะ พวงมาลัยทำงานเกี่ยวกับหน้าจอเรือนไมล์ได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายบลูทูธได้นะคะ การทำงานแบบ Cruise Control ตั้งค่าความเร็วนะคะ ล็อกระยะ สวัสดีค่ะฝ้ายนะคะ จากช่องต้นฝ้ายสายสมรค่ะ วันนี้นะคะฝ้ายอยู่กับรุ่นรถที่ขายดีมาตลอดเวลาเลยตั้งแต่เปิดตัวมานะคะ และในช่วงเปิดตัวเนี่ยรอรถกันนานจนถึง เจ็ด เดือนเลยก็มีนะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะไม่ต้องเกริ่นนำอะไรแต่อย่างใดเลยนะคะ นั่นก็คือรุ่นรถที่ขายดีเข้าถึงง่ายและออปชั่นเยอะจัดเต็มมากๆนะคะ นั่นก็คือตัว Toyota Ativ ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะคะ แล้วก็ได้ เก้าสิบสี่ แรงม้า เพียงพอมากๆกับการใช้งานแบบลักษณะครอบครัวก็ดีนะคะ รถคันแรกก็ดีนะคะ หรือว่าจะเป็นลักษณะรถที่ใช้ชดเชยรถคันอื่น เพื่อที่จะไว้สำหรับการประหยัดน้ำมันก็ดี วันนี้ในคลิปนะคะเป็นสีเทาดำหรือสี Unbrown Metallic นะคะ สีเทาดำนี้นะคะเป็นสีที่ขายดี และเป็นสีที่ลูกค้านิยมสอบถามกันเข้ามาเยอะมากๆ หนึ่งในตองอูเลยก็ว่าได้นะคะสำหรับ Ativ วันนี้นะคะพานำชมในรุ่น Premium Luxury ซึ่งภายในเป็นสีแดงสวยงาม Luxury เหมาะกับชื่อมากๆเลยนะคะ รุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีโปรโมชั่นมากมายขออนุญาตเกริ่นในต้นคลิปไปเลยแล้วกันนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้นะคะ แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้เช่นเดียวกันเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งฟรีดาวน์ก็คืออายุงาน หนึ่ง ปีรับรายได้ผ่านบัญชี แค่นั้นเองค่ะ อายุงานไม่ต้องถึง สอง ปี หรือว่าถ้าลูกค้าไม่เข้าเงื่อนไขฟรีดาวน์ก็เป็นเงื่อนไขมีรถยี่ห้ออะไรก็ได้ครอบครองมาแล้วเกินกว่าสองอ่ะเกินกว่า หนึ่ง ปีก็พอนะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีคนค้ำประกันเริ่มต้นฟรีดาวน์ค่ะ หรือลูกค้าจะอยากได้ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งคันเลยตลอดระยะการผ่อน สี่ ปีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่ถ้าลูกค้าไม่เข้าเงื่อนไขอะไรเลย สามารถเริ่มต้นโดยการที่หนึ่งลูกค้าเป็นเจ้าบ้านก็ได้นะสามารถทำได้ แต่ถ้าลูกค้ามีงบหมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่นเจ็ดหมื่นก็สอบถามฝ้ายมาได้ฝ้ายทำรายละเอียดโปรโมชั่นส่วนลดช่วยดาวช่วยลูกค้าได้เช่นเดียวกันค่ะ วันนี้นะคะรถพร้อมส่งมอบค่ะ ลูกค้ามีการสั่งติดตั้งในการติดตั้งอุปกรณ์แท้จากโตโยต้าเพิ่ม สิบ กว่ารายการนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาดูว่ามีอะไรบ้าง แล้วติดตั้งแล้วสวยไหม เรามาเริ่มชมกันด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้าด้วยความเป็นพรีเมียมลักชัวรี่นะคะ ด้านหน้าก็มีความสวยงามและลงตัวมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ในลักษณะของโครเมียมโตโยต้าตรงนี้นะคะ ด้วยความเป็นกล้องรอบคันค่ะ ของความเป็น Ativ Premium Luxury ก็จะมีกล้องฝังอยู่ด้านหน้าตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วรุ่นนี้ไม่ได้มีชุดตกแต่งโครเมียมด้านหน้าตรงนี้ ทางลูกค้าได้มีการสั่งซื้อเพิ่มเติมค่ะมีโครเมียมตรงนี้ลากยาวทำให้ความสวยงามที่ลูกค้าได้ก็คือมันมันละคล้องไปกับในลักษณะของโลโก้โตโยต้าที่เป็นโครเมียมตรงนี้ค่ะ แล้ว ความเป็นรังผึ้งเป็นลักษณะของการออกแบบกระจังหน้าที่ให้อากาศหมุนเวียนเข้าไปในห้องเครื่องเนี่ยเพิ่มประสิทธิภาพของอากาศทำให้เครื่องทำให้ตัวรถมีประสิทธิภาพในการใช้งานและก็สมดุลมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับไฟหน้าค่ะไฟหน้าของตัว Ativ Premium Luxury มีความสวยงามค่ะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ที่ลงตัวพร้อมกับ Light Guiding นะคะที่เป็น แอล อี ดี และสวยงามไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ Light Guiding ลากยาวหมดเลยทั้งโคมด้านใต้นะคะไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแบบอุ้ยสวยมากปล่อยแสงไฟแบบโพะโพะโพะเหมือนความพรีเมียมเหมือนชื่อเขาเลยนะคะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี แอล อี ดี แบบพรีเมียมด้วยเซ็นเซอร์ความปลอดภัยได้รอบคันเลยค่ะด้านหน้าเนี่ยให้สองจุดด้านหลังอีกสี่จุดเดี๋ยวฝ้ายพาไปชมแต่ว่าถึงแม้จะเป็น Premium Luxury ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้ลูกค้าสามารถซื้อเพิ่มเติมได้คันนี้ไม่ได้ติดตั้งเพิ่มเข้าไปนะคะเน้นในเรื่องของตัวเริ่มต้นฟรีดาวน์แล้วก็ช่วยลดดาวน์แบบจัดเต็มนะคะน่าใช้มากๆเลยค่ะเมื่อลูกค้าได้การมีการติดตั้งเข้าไปแล้วนะคะทุกอย่างมันลงตัวไปหมดนะคะลูกค้า request แจ้งฝ้ายมาเองนะคะว่าต้องการแบบนี้แล้วลูกค้าตาถึงมากๆตัวฝ้ายเองนะคะก็ยังไม่ได้ติดตั้งได้เยอะในขนาดนี้สำหรับตัวรถที่เคยปล่อยไปในหลายเคสที่ส่งมอบไปนะคะมาถึงด้านข้างค่ะ ในส่วนของแม็กของตัว Premium Luxury เป็นแม็กลายสปอร์ตแล้วก็พรีเมียมมากๆนะคะลงตัวกับตัวรถนะคะเป็นแม็กลักษณะสี่รูค่ะแล้วลงตัวมากโดยที่ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะคะลูกค้าต้องไปทำอะไรเลยแล้วได้รหัสยางนะคะอ่าเดี๋ยวฝ้ายบอกขอบแม็กเลยแล้วกันเนาะอยู่ขอบสิบหกอ่านะคะรหัสยางนะคะอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับหกศูนย์ อาร์ สิบหก ขอบสิบหกนี่คือพอดีละพอดีกับตัวรถและไม่ต้องไปทำอะไรแล้วความ วี ไอ พี ของเขาความลงตัวของความ Premium Luxury ของเขาการจัดวางของทางโตโยต้าที่ให้มาพอดีมากๆตัวท็อปราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสีขาวมุกเพิ่มเติมราคา เจ็ดพัน บาทแต่ลูกค้าได้ตัวรถที่พรีเมียมเท่ากับราคาหลักล้านเลยนะคะมาในส่วนด้านข้างค่ะด้านข้างตัวรถมีคิ้วตกแต่งตัวช่วงล้อตรงนี้นะคะคิ้วตกแต่งตัวช่วงล้อตรงนี้โดยปกติจากทางโรงงานจะไม่มีมาให้ของแท้โตโยต้าเท่านั้นที่มีงานดีและสวยงามและลงตัวรับประกันจากโรงงานด้วยนะคะเป็นคิ้วสองชิ้นเอามาติดต่อกันในจุดลักษณะที่อยู่ระยะใกล้กันนะคะคิ้วตรงนี้จะเขียนยาริสแล้วก็เอทีฟนะคะเคยเห็นรถยุโรปบางรุ่นไหมคะมันก็จะมีในลักษณะตรงนี้เพิ่มเติมเข้าไปทั้งสองฝั่งแล้วเป็นไงคะมีความพรีเมียมมีความลงตัวและสวยงามในขณะเดียวกันการขับขี่ไปข้างหน้าประโยชน์ของเขาเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการช่วยแหวกอากาศลดแรงเสียดทานได้ด้วยนะคะกระจกมองข้างตัวรถด้านบนเป็นแบบดำเงานะคะดำเงาปรับพับไฟฟ้าด้านล่างเป็นแบบดำด้านตรงกลางมีไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้เป็นแบบ แอล อี ดี ปล่อยแสงแบบสวยงามนะคะแล้วก็ด้านข้างตรงนี้ค่ะมีจุดที่เป็นเหมือนครีบฉลามด้านข้างเหมือนปลานะคะเวลาเราไปข้างหน้ามันก็จะช่วยลดค่ากระแทกของตัวแรงลมลดแรงเสียดทานนะคะคันนี้ติดตั้งกันสาดแท้จากโตโยต้าแล้วเรียบร้อยกันสาดแท้ไม่ต้องดูยากด้านในจะมีขาให้นะคะแล้วก็ การออกแบบมันจะพอดีกับตัวรูปทรงเขาเลย คันนี้ติดฟิล์มกันรอยเบ้ามือมาให้ด้วย แต่ซึ่งอาจจะมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าฝ้ายสายถ่ายในสต็อกด้วย ด้วยความเป็นรถสีเทาดำด้วย กันรอยนะคะ อาจจะไม่ได้เห็นเป็นเป็นโครเมียมที่บางท่านบางเคสเคยใส่นะ อันนี้เป็นกันรอยก็ลูกค้าอาจจะเน้นในเรื่องของสีตัวรถเป็นหลักนะคะ เติมน้ำมันอยู่หลังซ้ายนะคะ รองรับน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่ง เก้าห้า เบนซิน อี ยี่สิบ อี แปดห้า ไม่ได้นะคะ อี แปดห้า ยังไม่ได้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การกระแทกประตู เป็นยางตรงนี้สลักคำว่าโตโยต้ามีให้ทั้งหมดสี่บานเลยนะคะสี่บานไม่ต้องห่วงเวลาเราเปิดประตูก็ช่วยได้ในเรื่องของการกระแทกเวลารถจอดติดติดกัน หรือเรามีต้นเสามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถช่วยได้ ในการเปิดประตูเรามีกุญแจไว้ที่ตัวใช่ไหมคะ เราสามารถทัชเพื่อล็อกทัชเพื่อเปิดโดยกุญแจอยู่ที่ตัวแล้วไม่ห่างตรงนี้เมตรยี่สิบสามารถทำได้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เดี๋ยวฝ้ายจะให้ชมภายในตัวรถคร่าวๆนะคะอ่า เนื่องจากว่าคันนี้เป็นรถพร้อมส่งมอบนะคะฝ้ายพาชมคร่าวๆนะคะ ภายในความเป็นพรีเมียมลักชัวรี่ค่ะ เป็นสีแดงสวยงามไม่ได้เชิงว่าแดงสดอะไรขนาดนั้นนะคะ เป็นแดงพรีเมียมค่ะ และเห็นไหมคะว่าไฟซ่อนฝ้าตรงนี้นะคะ ได้หลากหลายเฉดสีเลยค่ะ เลือกได้ ในจุดเก็บของตรงกลางก็มีไฟให้เป็นแอร์ออโต้ค่ะ หน้าจอเป็นเหมือน iPad รองรับสมาร์ทโฟนนะคะ Apple CarPlay Android Auto เบรกมือไฟฟ้ามีเบรกมือไฟฟ้ามีเบรกโฮให้ เกียร์เป็นเกียร์แบบตรงสามารถเล่นเกียร์บวกลบได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วคันนี้ติดตั้งเรื่อง scuff plate มาเพิ่มด้วยนะคะ scuff plate จริงๆไม่ได้เป็นสีน้ำเงินนี้นะคะ ลูกค้าสามารถลอกตรงนี้ได้ด้วย แต่ฝ้ายจะให้ลูกค้า ใช้ไปก่อนก็ได้ หรือว่าถ้าลูกค้าพรุ่งนี้รับรถก็สามารถลอกเองได้เลย ข้างในก็จะเป็นสีสแตนเลสติดตรงธรณีประตูช่วยอะไรในเรื่องของการขึ้นลงบางทีก็สะดุดหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะไม่ให้รถเป็นรอยนะคะทำให้ตัวรถมีความสปอร์ตด้วยสวยด้วย แล้วรถไม่เป็นรอยด้วยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ลูกค้ามีการติดตั้งมาอีกแล้วค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ นอกจากโครเมียมตกแต่งกระจังหน้าก็มีโครเมียมฝาท้ายด้วย โครเมียมฝาท้ายพอมีการติดตั้งไปปุ๊บ ก็ล้อไปกับในลักษณะของตัวโครเมียมคำว่าโลโก้โตโยต้าด้วย ล้อมาเลยค่ะ ตั้งแต่ในลักษณะของไฟที่เป็น light guiding เส้นสายสวยงามที่เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ตรงกลาง พอมีการเปิดไฟกลางคืนปุ๊บ เข้ากันไปหมดลากยาวเหมือนรถพรีเมียมจริงๆนะคะ แล้วก็การตกแต่งก็เป็นขอบเป็นมุมที่ลงตัวไม่โบราณ ไม่ต้องเป็นพิมพ์นิยม เป็นรถแบบพิมพ์สมัยใหม่ แล้วลงตัวมากๆในเครื่องยนต์ พันสองร้อย ราคา หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เข้าถึงได้จับต้องได้ภายในสีแดง ไม่ต้องห่วงเรื่องการออกรถง่ายเรื่องการจัดไฟแนนซ์มากๆนะคะสำหรับรุ่นนี้นอกจากเซ็นเซอร์ด้านหน้า สอง จุด แล้วก็มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ สี่ จุดนะคะ ด้านข้าง สอง จุด แล้วก็ตรงกลาง สอง จุด ตรงด้านล่างตรงนี้ค่ะ ความเป็นตัวถังเขาออกแบบในลักษณะเหมือนเป็นสเกิร์ตด้านล่างให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมโดยลักษณะของที่ฝ้ายแนะนำแต่ถ้าจะติดตั้งก็มีในหลาย ๆ เคสที่ติดตั้งสเกิร์ตที่ฝ้ายเคยทำชุดแต่งไปแล้วก่อนหน้านี้ก็มีค่ะ ก็ติดตั้งอะไรหรือไม่ติดตั้งก็สปอร์ตอยู่ดี เพราะว่าตัวรถมันเป็นเหมือนลักษณะสเกิร์ตด้านล่างมาให้แล้วนะคะ กรอบป้ายลูกค้าสั่งเป็นกรอบป้ายโตโยต้าแบบพรีเมียมสแตนเลสแบบพรีเมียมจะมีสัญลักษณ์โตโยต้าตรงนี้แล้วก็เป็นแบบแบบน็อตไขนะคะ ความเป็นกล้องรอบคันก็จะมีกล้องฝังอยู่ด้านด้านหลังด้วยหนึ่งตัวแล้วก็ใต้กระจกหูช้างสองฝั่งด้วยนะคะ ภายในค่ะ ตัวรถนะคะ ลูกค้ามีการติดตั้งในเรื่องของตัวตะข่ายเพิ่มด้วยนะคะ อาจจะมีการเก็บของค่ะ อาจจะมีการเก็บของ อาจจะมีการที่จะลูกค้าแยกของให้เป็นสัดส่วน ลูกค้าก็ติดตั้งตะข่ายเก็บของด้านข้างทั้งสองฝั่ง ภายในด้านหลังนะคะ ด้านข้างสองฝั่ง แล้วก็ด้านท้ายหนึ่งฝั่งนะคะ ทั้งหมดสามฝั่งบล็อกไว้หมดเลยนะคะ แล้วก็ถาดท้ายแท้ของ Toyota ถ้าเป็นถาดท้ายก็จะแบ่งเป็นสองช่วงตอนนะคะ สามารถแยกเปิดได้ เป็นถาดท้ายแท้ เห็นไหมคะว่าด้านในกว้างขวาง สามารถวางถุงก๊อฟได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะวางเป็นในลักษณะของ กระเป๋าที่จะเดินทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ได้เลย แล้วก็มีไฟส่องให้ด้วยนะคะ แล้วก็ไอตัวใต้ตรงเนี้ยค่ะ บุให้เรียบร้อยสวยงามไม่เห็นเส้นเส้นสายสายไฟต่างๆนะคะ บุแบบ แบบเรียบร้อยอะค่ะ ลูกค้าไม่ต้องไปทำอะไร ส่วนเสาอากาศเป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นเสาอากาศแบบครีบฉลามและเรียบร้อย ในความที่ตัวรถลูกค้าจัดแต่งมาเต็มแบบนี้มันก็พร้อมใช้งานค่ะลูกค้าค่ะท่านผู้ชมค่ะ พร้อมใช้งานโดยที่ไม่ต้องไปทำฝ้ายพาไปส่องภายในห้องผู้โดยสารนิดนึงนะคะสำหรับในห้องโดยสารนะคะ
เดี๋ยวอะไรเลย
ฝั่งคนขับนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังพร้อมมัลติฟังก์ชันแบบพวงมาลัยนะคะ แล้วก็หน้าจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลแบบจัดเต็มค่ะ พวงมาลัยทำงานเกี่ยวกับหน้าจอเรือนไมล์ได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงวางสายรับสายบลูทูธได้นะคะ การทำงานแบบ Cruise Control ตั้งค่าความเร็วนะคะ ล็อกระยะในการห่างของคันข้างหน้าหรือเรดาร์นะคะ กดแท็กถัดไป ตั้งค่าหน้าจอเรือนไมล์ของตรงนี้ค่ะดิจิตอลตรงนี้ค่ะ ผ่านหน้าจออ่าผ่านปุ่มกดของพวงมาลัยได้เลยนะคะ พวงมาลัยจับกระชับมือสบาย ขับระยะทางไกลสะดวกสบาย ฝั่งด้านซ้ายเป็นการทำงานของก้านปัดน้ำฝน ส่วนฝั่งด้านขวาเป็นการทำงานของไฟหน้านะคะ รวมถึงในลักษณะของการขอไฟอะไรพวกนี้ค่ะ ก็สามารถตบเข้าตบออกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะคะ ระบบ Toyota Safety Sense สามารถจัดการได้ที่ปุ่มกดทั้งหมดนะคะ ปุ่มตรงนี้มีอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี วี เอส ซี ที อาร์ ตัว ที อาร์ ซี นะคะ การยกเลิก ที อาร์ ซี การหยุดการทำงานของเซ็นเซอร์นะคะ การหยุดการทำงานของระบบ Auto Start นะคะ เลือกใช้งานได้ เป็นการใช้งานไฟหน้าไฟสูงออโต้ กรณีเราขับรถสวนทางอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเราตั้งเป็นไฟสูงออโต้ รถก็จะใช้ไฟสูงอัตโนมัติ กรณีเราขับไปแล้วไม่มีรถสวนมา หรือถ้ามีรถสวนมาเขาก็จะตัดลงนะคะ เป็นยังไงบ้างคะลูกค้าค่ะ โดยปกติแล้วจริงๆแล้วอ่ะฝ้ายน่ะนะคะ เคยทำเกรดรุ่นคันอ่าพรีเมียมลักชัวรี่ไปแล้วแหละ แต่คราวนี้เป็นสีเทาดำนะคะ ฝ้ายก็อยากจะให้ลูกค้า หรือท่านผู้ชมได้แวะเข้ามาในช่องต้นฝ้ายสายสมรได้ชมนะคะ แล้วก็ยังไงเนี่ยเผื่อไว้ในใจอยากอย่างน้อยก็ให้ฝ้ายได้ดูแลได้นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นสีเทาดำหรือ Umber Metallic นะคะ ราคาตัวรถอยู่ที่ หกแสน นเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ โปรโมชั่นฟรีดาวน์อายุงาน หนึ่ง ปี หรือมีรถครอบครองมาแล้ว หนึ่ง ปีขึ้นไป ไม่ต้องมีคนค้ำประกันค่ะ เป็นเจ้าบ้านก็ได้นะคะ ไม่ต้องมีคนค้ำประกันค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งลูกค้าสามารถใช้ดอกเบี้ยพิเศษศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ด้วยนะคะ
ของถึงท้ายคลิปนะ
ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบประทานอภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องต้นฝ้ายสายสมรนะคะ แล้วถ้าจะให้ดีไปกว่านั้นมาเป็นลูกค้าฝ้ายนะคะ แอด ID Line ผ่านมุมด้านล่างซ้ายมือที่ฝ้ายจะแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ช่องต้นฝ้ายสายสมรด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ